สวัสดีค่ะ คลิปนี้มาแจกสูตร ขนมถ้วยฟักทองหน้ากะทิ เป็นเมนูขนมไทยอีกหนึ่งเมนูที่สามารถทำกินทำขายสร้างอาชีพได้ สูตรที่ให้ในวันนี้เป็นสูตรที่ทำง่าย แป้งนุ่มข้ามวัน ไปชมวิธีทำกันเลยค่ะ อันดับแรกเราก็จะมาเตรียมฟักทองก่อนนะคะ ในวันนี้เราใช้เป็นฟักทองแก่จัด เพราะจะทำให้สีขนมของเราเข้มสวย ที่สำคัญรสชาติจะมีความหอมมันอร่อยลงตัวมากค่ะ สำหรับในส่วนของฟักทองนะคะ แนะนำให้ปอกเปลือกล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อย จากนั้นก็นำมาหั่นให้เป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้ค่ะ เวลานำไปนึ่งจะได้สุกง่าย ต่อไปเราก็จะนำฟักทองไปนึ่งกันเลยค่ะ สำหรับในขั้นตอนนี้เราก็ได้ตั้งซึ้งรอจนน้ำร้อนเดือดดีแล้วนะคะ จากนั้นก็ใส่ฟักทองลงไป สำหรับการใช้ไฟในขั้นตอนนี้เราจะใช้เป็นไฟแรง นึ่งฟักทอง ยี่สิบ นาทีค่ะ ในช่วงที่เรานึ่งฟักทองเราก็จะมาเตรียมในส่วนผสมของตัวแป้งกันค่ะ ตอนนี้เราก็ได้นึ่งฟักทองครบเวลาแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะมาเปิดเช็คดูค่ะ สำหรับในขั้นตอนนี้เราจะนำส้อมมาจิ้มดูนะคะ ถ้าฟักทองสุกนิ่มดีแบบนี้ก็แสดงว่าใช้ได้แล้วค่ะ พอฟักทองสุกได้ที่เราก็จะนำมาบดค่ะ สำหรับในขั้นตอนนี้เราก็จะนำส้อมนะคะ มาบดให้ฟักทองละเอียด การที่บดฟักทองนะคะ แนะนำให้บดตอนที่ยังร้อนๆแบบนี้นะคะ เพราะจะทำให้เราบดละเอียดได้ง่าย พอบดฟักทองละเอียดดีเราก็จะมาเริ่มผสมกันเลยค่ะ ก็ใส่น้ำตาลทรายขาว ความหวานสามารถปรับได้ตามความชอบ จากนั้นใส่หัวกะทิ วันนี้เราใช้เป็นหัวกะทิกล่องสำเร็จนะคะ ก็จะมีความเข้มข้น เราจะใส่น้ำเปล่าลงไปเพื่อลดความเข้มข้นของหัวกะทิค่ะ พอใส่ส่วนผสมที่เป็นน้ำเสร็จนะคะ เราก็จะคนให้ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันดีค่ะ สำหรับในส่วนของเนื้อฟักทองนะคะ ถ้าใครต้องการให้ละเอียดมากกว่านี้ก็สามารถนำไปปั่นได้นะ แต่สำหรับเราจะใช้ประมาณนี้พอค่ะ พอคนจนส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันดี จากนั้นเราก็จะใส่แป้งมันลงไป สำหรับในวันนี้เราใช้แป้งสองตัวนะคะ ก็จะมีแป้งมันแล้วก็แป้งข้าวเจ้าค่ะ สำหรับส่วนผสมนะคะ เดี๋ยวเราจะแปะพิกัดไว้ให้ด้านล่างของคลิป สามารถกดดูได้ตรงคำว่าเพิ่มเติมค่ะ พอใส่ส่วนผสมลงไปครบทุกอย่างแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะคนให้ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันดีค่ะ สำหรับในขั้นตอนการคนผสมนะคะ ถ้าตัวแป้งมีลักษณะที่แห้งเกินไป ก็สามารถทยอยเติมน้ำเปล่าลงไปได้นะคะ หรือถ้าตัวแป้งเหลวเกินไป ก็สามารถทยอยเติมแป้งมันหรือว่าแป้งข้าวเจ้าลงไปได้ค่ะ เสร็จแล้วใส่เกลือ จากนั้นก็คนให้ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันดีอีกรอบค่ะ พอคนจนส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันดี จากนั้นเราก็จะนำถุงพลาสติกมาคลุมไว้ เพื่อไม่ให้แป้งของเราโดนอากาศค่ะ โดยในขั้นตอนนี้เราจะพักแป้งไว้ในอุณหภูมิห้อง สามสิบ นาที การที่เราพักแป้งไว้แบบนี้จะช่วยทำให้แป้งของเรานุ่มข้ามวันค่ะ ในช่วงที่เราพักแป้งไว้เราก็จะมาทำในส่วนของหน้ากะทิกันค่ะ เตรียมน้ำกะทิ จากนั้นใส่แป้งข้าวเจ้าลงไป ในวันนี้เราใช้เป็นหัวกะทิกล่องสำเร็จนะคะ เสร็จแล้วใส่เกลือ สำหรับในส่วนของกะทิ ใครจะใช้เป็นกะทิคั้นสดก็ได้ค่ะ พอใส่ส่วนผสมลงไปเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะคนให้ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันดี สำหรับในขั้นตอนนี้นะคะ การทำหน้ากะทิ แนะนำให้ทำออกมามีรสชาติเค็มปลาแรมนะคะ จะมีความอร่อยลงตัวมากค่ะ ตอนนี้เราก็ได้ตีจนตัวแป้งละลายดีแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะพักแป้งของเราไว้ก่อนค่ะ โดยในขั้นตอนนี้เราจะนำถุงพลาสติกมาคลุมไว้ หรือจะใช้เป็นภาชนะอย่างอื่นปิดไว้ก็ได้ค่ะ ตอนนี้เราก็ได้พักแป้งฟักทองครบเวลาแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะนำออกมาคนผสมให้เข้ากันดีอีกหนึ่งรอบค่ะ เพราะในขั้นตอนนี้เราพักแป้งไว้นานนะคะ จะทำให้ตัวแป้งตกตะกอน เราจะต้องคนให้ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันดีก่อนค่ะ พอคนจนส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันดีนะคะ ลักษณะตัวแป้งก็จะมีความข้นเหลวประมาณนี้เลยค่ะ จากนั้นเราก็จะนำตัวแป้งมาหยอดใส่พิมพ์ พิมพ์ที่ใช้ในวันนี้เราใช้เป็นพิมพ์ถ้วยตะไลแบบนี้ค่ะ สำหรับในขั้นตอนนี้นะคะ แนะนำให้ตั้งซึ้งรอ แล้วก็นึ่งตัวพิมพ์ของเราให้ร้อน สี่ นาที เพื่อให้ตัวพิมพ์ของเรามีความร้อนค่ะ เวลาที่หยอดแป้งลงไป ตัวขนมของเราจะได้ไม่ติดพิมพ์นะ อันนี้คือเคล็ดลับสำคัญเลยค่ะ สำหรับในขั้นตอนการหยอดแป้งไม่ต้องหยอดลงไปให้เต็มพิมพ์นะคะ ให้เหลือพื้นที่ไว้สำหรับในส่วนของน้ำกะทิด้วยค่ะ สำหรับไฟในขั้นตอนนี้นะคะ แนะนำให้ปรับมาใช้ไฟอ่อนสุดเลยนะคะ ความร้อนจะได้ไม่โดนมือค่ะ ตอนนี้ก็ได้หยอดแป้งเสร็จแล้วนะคะ ก็จะได้ทั้งหมดประมาณนี้เลย จากนั้นเราก็จะปิดฝาซึ้ง แล้วก็ปรับมาใช้เป็นไฟแรง นึ่ง ห้า นาทีค่ะ ตอนนี้เราก็ได้นึ่งมาครบเวลาแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะมาเปิดดูค่ะ ตอนนี้แป้งก็สุกดีแล้วนะคะ วิธีสังเกตก็ให้เราสังเกตที่สีแป้งค่ะ ถ้ามีลักษณะที่ใสเงาแบบนี้ก็แสดงว่าสุกดีแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะนำตัวน้ำกะทิมาหยอดใส่หน้าขนมค่ะ ก่อนที่เราจะหยอดลงไปก็แนะนำให้คนให้ผสมเข้ากันดีก่อนนะคะ ในขั้นตอนที่เราหยอดน้ำกะทิก็แนะนำให้ปรับมาใช้เป็นไฟอ่อนก่อนนะคะ ความร้อนจะได้ไม่โดนมือค่ะ สำหรับในขั้นตอนการหยอดน้ำกะทิก็แนะนำให้หยอดลงไปให้เต็มพิมพ์ได้เลยค่ะ ตอนนี้เราก็ได้หยอดหน้ากะทิเสร็จแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะปิดฝาซึ้ง แล้วก็ปรับมาใช้เป็นไฟแรง นึ่ง ห้า นาทีค่ะ ตอนนี้เราก็ได้นึ่งขนมครบเวลาแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะมาเปิดดูขนมค่ะ สำหรับในขั้นตอนนี้ให้รีบเปิดฝาซึ้งนะคะ เพื่อไม่ให้น้ำหยดใส่หน้าขนมค่ะ พอขนมสุกดีจากนั้นเราก็จะปิดแก๊ส แล้วก็ยกออกไปพักไว้ให้คลายร้อนก่อนค่ะ ก็เสร็จลงไปเรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับวิธีทำขนมถ้วยฟักทองหน้ากะทิ สูตรนี้เป็นสูตรที่ทำง่ายค่ะ เดี๋ยวในขั้นตอนนี้เราจะแกะในส่วนของตัวขนมให้ดูนะคะ ขนมถ้วยของเราก็แกะหลุดร่อนออกง่ายมากเลยค่ะ ก็เสร็จลงไปเรียบร้อยสำหรับวิธีทำขนมนะคะ เป็นเมนูขนมไทยอีกหนึ่งเมนูที่สามารถทำกินทำขายเพื่อสร้างอาชีพได้ค่ะ สำหรับในส่วนของรสชาตินะคะ ก็จะออกมาหวานกำลังดี สำหรับท่านไหนที่ชอบหวานมากกว่านี้ก็สามารถปรับเพิ่มในส่วนของน้ำตาลได้ค่ะ และในส่วนของหน้ากะทินะคะ ถ้าใครต้องการให้หน้ากะทิเยอะกว่านี้ก็สามารถลดในส่วนของปริมาณของแป้งฟักทองลงได้ค่ะ แล้วก็ใส่ในส่วนของหน้ากะทิให้เยอะกว่านี้ได้นะคะ โอเคค่ะ ก็จบลงไปเรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับวิธีทำขนมถ้วยฟักทองหน้ากะทิ ยังไงก็ลองไปทำกันดูนะคะ สำหรับวันนี้เราก็ขอจบคลิปไว้แค่นี้ค่ะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ